ตัวไฟเบอร์ออปติกเองนะครับนอกจากระบบอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับเรายังสามารถที่จะนำ service อื่นๆนะครับเชื่อมโยงเข้าไปในระบบสายไฟเบอร์ออปติกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบโทรศัพท์นะครับหรือว่าระบบ ทีวีนะครับทีนี้ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นเรานะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่า ZyXEL เองนะครับมีประสบการณ์ในการทำฝั่งที่เป็น telecom network มานะครับตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นสายโทรศัพท์ เอ ดี เอส แอล นะครับขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับผม Chutchai Amchang นะครับก็ตำแหน่งเป็น SP Business นะครับ Engineer Manager นะครับอยู่ที่บริษัท ZYXEL Thailand นะครับวันนี้ก็ต้องอขอขอบคุณทาง แอล จี นะครับรวมไปถึงทาง High Solution นะครับที่ได้ให้โอกาสนะครับกับบริษัท ZyXEL นะครับได้มานำเสนอ โซลูชันนะครับเกี่ยวกับระบบที่เป็นไฟเบอร์ออปติกนะครับหรือว่าเป็นระบบ Fiber to the Room FTTr นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เนื้อหานะครับก่อนที่จะไปในถึงเรื่องของระบบที่เป็น Solution FTTR นะครับผมอาจจะขอพูดเกี่ยวกับตัวบริษัท ZyXEL สักนิดนึงนะครับให้ทุกๆท่านนะครับได้ได้รู้จักกับทางบริษัท ZyXEL มากขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่าบริษัท ZyXEL นะครับจริงๆเป็นบริษัท network ข้ามชาตินะครับมาจากประเทศไต้หวันนะครับบริษัทแม่เราอยู่ที่ประเทศไต้หวันนะครับซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า แล้วนะครับจนปัจจุบันก็ร่วม สามสิบ กว่าปีแล้วนะครับซึ่งบริษัทที่เป็นสาขาที่อยู่ในประเทศไทยนะครับก็คือบริษัท ZYXEL Thailand เนี่ยนะครับจริงๆก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับก็จนปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในตลาดนะครับมาร่วมเกือบ สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับถ้าทุกท่านเคยเห็นตัวโมเด็มเราเตอร์ก่อนหน้านี้นะครับก็หน้าของบริษัท True นะเมื่อก่อนนี้เราเรามีจำหน่ายให้กับทางบริษัท True เป็นโมเด็มเราเตอร์ที่ใช้ตามบ้านสมัยที่ยังเป็นระบบโทรศัพท์ เอ ดี เอส แอล อยู่นะครับก็น่าจะพอคุ้นเคยกับบริษัท ZyXEL บ้างนะครับซึ่งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในตลาดมาโดยตลอดนะครับก็ในส่วนของ Product Line ของ ZyXEL นะครับต้องบอกว่านอกเหนือจากตัวโมเด็มเราเตอร์ตามบ้านอะไรที่เคยขายให้กับทางบริษัท True ไปแล้วเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเราเองมี Product Line ที่ครบถ้วนนะครับทั้งในฝั่งที่เป็น Telecom Network นะครับก็คือขายให้กับทางผู้ให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันก็จะมีอย่างพวก เอ เอส หรือว่า เอ็น ที นะครับอันนี้เราก็มีการทำตลาดอยู่นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือฝั่งที่เป็นสีเขียวนะครับ ZyXEL Network นะครับพูดง่ายว่าเรามีอินเทอร์เน็ตจากผู้ให้บริการมาแล้วเนี่ยอุปกรณ์ที่ต้องต่ออยู่ตามสำนักงานนะครับหรือว่าตามระบบ Hospitality ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Gateway นะครับ Switch นะครับหรือว่า Access Point เนี่ยนะครับทาง ZyXEL เองก็มีอุปกรณ์พวกนี้อยู่ด้วยครบถ้วนนะครับทุกๆ Product Line นะครับโอเคทีนี้ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นเรานะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่า ZyXEL เองนะครับมีประสบการณ์ในการทำฝั่งที่เป็น Telecom Network มานะครับตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นสายโทรศัพท์ เอ ดี เอส แอล นะครับจนมาเป็น วี ดี เอส แอล นะครับจนปัจจุบันนะครับ Media หรือว่า Infrastructure นะครับจากสายที่เป็นสายโทรศัพท์หรือสายทองแดง ปัจจุบันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ มาใช้งานเป็นระบบไฟเบอร์ออปติกนะครับหรือว่าเคเบิลใยแก้วนำแสงนะครับ ซึ่งข้อดีของเขาเนี่ยมีมากมายนะครับแต่ผมจะพูดถึงต่อไปนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็น Product Line ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะฮะจะเห็นว่าเราอยู่ในตลาดมาตลอดตั้งแต่ปีปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วนะครับที่เราเริ่มทำ Product ที่เป็น Telco Grade หรือว่าสำหรับผู้ให้บริการนะครับจนปัจจุบันก็จะเป็นระบบที่เป็น ไฟเบอร์ออปติกนะฮะโดยใช้เทคโนโลยีที่เป็น GPON นะครับซึ่งปัจจุบันขยับจาก GPON ที่เป็น Gigabit PON นะครับปัจจุบันขยับขึ้นมาเป็น สิบ Gigabit PON แล้วนะครับ โอเคก็ขออนุญาตเข้าเรื่องเลยนะครับในส่วนของเนื้อหาที่เป็นระบบไฟเบอร์ออปติก Fiber to the Room FTTR นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าข้อดีนะครับถ้าเราเทียบนะครับระหว่างระบบที่เป็นไฟเบอร์ออปติกนะครับกับโครงข่ายสายเดิมนะครับที่ยังเป็นสายทองแดงหรือว่าสาย copper นะครับหรือว่าระบบอีเทอร์เน็ตที่เรารู้นะครับอันดับแรกเลยคือในเรื่องของตัว Material นะครับหรือว่าวัสดุนะครับ ของเดิมเนี่ยเราใช้งานเป็นสายที่เป็นทองแดงนะครับเพราะฉะนั้นขนาดเนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่มากนะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยที่เรามีการใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นออกไซด์หรืออะไรเกิดขึ้นมาได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย สำหรับโรงแรมนะครับซึ่งโรงแรมส่วนมากอยู่ตาม แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นชายทะเลอยู่แล้วนะครับพวกความชื้นนะครับหรือว่าไอเกลือพวกนี้เนี่ยวันหนึ่งนะครับมันก็จะมีผลกับสายที่เป็นทองแดงนะครับทำให้การส่งถ่ายข้อมูลเนี่ยอาจจะมีปัญหาหรือว่าอาจจะ drop ลงไปนะครับซึ่งสายไฟเบอร์ออปติกนะครับอันดับแรกเลยคือขนาดมันเล็กลงมากนะครับแล้วข้อมูลที่มันส่งไปเนี่ยมันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมจากหนึ่งกิกะบิตเนี่ยสามารถทำขึ้นมาได้มากถึงสิบเท่าเป็นสิบเป็นสิบกิกะบิตหรือว่าสิบกิกะบิตนะครับอันนี้เนี่ยแน่นอนนะครับเป็นข้อดีของไฟเบอร์ออปติกนะฮะถัดมานะครับนอกเหนือจากสายนะครับแล้วก็ ขนาดของสายแล้วนะครับระยะทางที่ทำการนะครับระบบสายที่เป็นระบบทองแดงแบบเดิมนะครับทำงานได้หนึ่งร้อยเมตรนะครับพออ่ะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเมตรนะครับขออภัยนะครับถ้าในกรณีที่เป็น พี โอ อี นะครับหรือว่าไม่ไม่เป็น พี โอ อี ก็ดีนะครับซึ่งเราต้องทำยังไงครับเราก็ต้องนำสวิตช์เข้ามาต่อนะครับเป็นจุดเชื่อมต่อแต่ละ hop ละ hop ไปเรื่อยนะครับอันนี้พูดถึงการเดินในไม่ว่าในอาคารนะครับหรือว่าตามแนวแนวระนาบนะครับแต่ว่าถ้าเป็นระบบไฟเบอร์ออปติกนะฮะสายเส้นเดียวนะครับจุดเชื่อมต่อจากต้นทางนะครับไปปลายทางนะฮะสามารถมีระยะทำการได้สูงสุดถึง ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นจะเหมาะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในอาคารที่เป็นแนวตั้งนะครับหรือว่าในกลุ่มโรงแรมที่เป็นลักษณะที่เป็นรีสอร์ทนะครับในแนวระนาบนะครับที่มีพื้นที่กว้างนะครับการเชื่อมต่อระหว่างจุดต่อจุดนะฮะจะมีอุปกรณ์ที่น้อยมากแล้วก็อุปกรณ์กลางทางจะเป็นแค่ตัว splitter เท่านั้นเองนะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับแต่ถ้าเป็นระบบเดิมเราอาจจะต้องมีสวิตช์เข้าไปเชื่อมต่อแต่ละจุดละจุดนะครับซึ่งสวิตช์เองก็ต้องมีในส่วนของตัวไฟเลี้ยงอยู่ตลอดเวลานะครับ ความเร็วแน่นอนนะครับ ความเร็วเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับไฟเบอร์ออปติกสามารถปัจจุบันนี้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงระดับ สิบ กิกะบิตนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีต่างๆ ตอนนี้เนี่ยมันมาเร็วมากนะครับ โอเค อันนี้เป็นข้อดีนะครับของไฟเบอร์ออปติกนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกในเมื่อที่ปัจจุบันนะครับ เรามีในส่วนของตัวแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ อย่างที่ไม่ว่าจะเป็นทาง แอล จี เองนะครับ แนะนำในส่วนของตัว Display นะครับ หรือว่าจะเป็นฝั่งที่เป็น Nevaya Chromecast นะครับ หรือว่าคอนเทนต์ต่างๆ ที่ต้องอยู่บน ไอ พี ที วี ทุกอย่างนะครับล้วนที่จะต้องการใช้ bandwidth ที่มากขึ้นนะครับ หรือแม้แต่เรื่องของ Metaverse นะครับ ก็ตามทีนะครับ แว่นเสมือน วี อาร์ พวกนี้นะครับ ต้องใช้ bandwidth ที่มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นระบบสายแบบเดิมที่ใช้งานอยู่เนี่ย ตอนนี้ต้องบอกว่าใกล้แล้วนะครับ ใกล้ถึงจุดที่ความเร็วจะตันแล้วนะครับ แล้วก็ infra เนี่ยถึงคราวที่จะต้องเปลี่ยนเป็นไฟเบอร์ออปติกแล้วนะครับ ก็นอกจากนี้นะครับสตรีมมิ่งต่างๆนะครับ อุปกรณ์ออนไลน์ Wi-Fi สมาร์ทโฟนนะครับสมาร์ททีวีนะครับ ทุกอย่างต้องการ bandwidth ที่เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากระบบอินเทอร์เน็ตที่บอกว่าความเร็วมากขึ้นเพื่อรองรับคอนเทนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นแล้วนะครับ ตัวไฟเบอร์ออปติกเองนะครับ นอกจากระบบอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะนำ service อื่นๆนะครับ เชื่อมโยงเข้าไปในระบบสายไฟเบอร์ออปติกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบโทรศัพท์นะครับ หรือว่าระบบทีวีนะครับ มากไปกว่านั้นก็คือระบบที่เป็นอย่างพวกระบบเสียงหรืออะไรพวกนี้นะครับ ที่ทำงานเป็นในรูปแบบที่เป็น ที ซี พี ไอ พี นะครับ เราสามารถที่จะใช้งานสายไฟเบอร์เส้นเดียวเนี่ยนะครับ ผูกรวมกับทุกๆ service ทุกๆการให้บริการนะครับ ที่อยู่ไม่ว่าจะในห้องพักของแขกโรงแรมก็ดีนะครับ หรือในพื้นที่ส่วนกลางของโรงแรมก็ดีนะครับ เราสามารถที่จะผูก service พวกนี้เข้าไปได้นะครับ ผ่านโปรโตคอลที่เป็น ที ซี พี ไอ พี ด้วยระบบสายไฟเบอร์ออปติกนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นไดอะแกรมให้ดูนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าฝั่งที่เป็น service ที่เข้ามานะครับ เราจะมีระบบหลักๆ ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ ระบบโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ระบบที่เป็น ไอ พี ที วี นะครับ พวกนี้เป็นระบบที่จำเป็นต่อต่อทางโรงแรมทั้งสิ้นนะครับ เป็นระบบที่ทางแขกจะต้องได้มีโอกาสใช้งานแทบจะทุกระบบนะครับ ซึ่งวิธีการเชื่อมต่อนะครับ เราจะมีอุปกรณ์ตัวแม่นะครับ เราเรียกว่าเป็นตัว โอ แอล ที นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะรวมทุกๆ service เนี่ยเข้ามาที่อุปกรณ์ที่เป็นตัวแม่ หรือว่าฝั่งที่เป็น โอ แอล ที ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงกลางนะครับจะเป็น Fiber Splitter นะครับ ซึ่งที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับ เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากการที่เราประหยัดในเรื่องของสายนะครับ ที่จะต้องเดินทั้งระบบทีวี ระบบโทรศัพท์นะครับ หรือระบบอินเทอร์เน็ตแยกเส้นกันเนี่ยนะครับ ก็จะเหลือเพียงแค่ การเดินเพียงแค่เส้นเดียวนะครับ แล้วก็ระบบไฟเบอร์ ตรงนี้นะครับปลายทางนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาตัวอุปกรณ์ที่เรียกว่าเป็น โอ เอ็น ยู นะครับเข้าไปต่อได้นะครับ ซึ่ง โอ เอ็น ยู ตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นมาสามารถที่จะจ่ายไฟเลี้ยงนะครับให้กับอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นตัว ไอ พี Camera นะครับหรือว่าตัว Access Point นะครับเพื่อที่จะให้บริการในจุดที่เป็น Public Area หรือว่าส่วนกลางของโรงแรมได้นะครับ ขณะที่ห้องพักของแขกนะครับ จบที่ตัวเดียวนะครับเป็น All in One โอ เอ็น ยู นะครับได้ทั้งระบบทีวีนะครับระบบอินเทอร์เน็ตนะครับรวมไปถึงระบบโทรศัพท์นะครับนอกจากนี้ยังมีตัว Wi-Fi นะครับให้ทางลูกค้าได้ใช้งานกับพวกสมาร์ทโฟนต่างๆของลูกค้าด้วยนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ฝั่ง โอ แอล ที หรือว่าตัวแม่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตอนนี้ทาง ZYXEL เองก็ทำตลาดอยู่ สอง รุ่นนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่เป็นหนึ่งสี่ศูนย์แปดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับ ถึงเป็นตัวเล็กนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะรองรับลูกค้าได้เนี่ยถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ Subscriber นะครับ หรือว่า หนึ่งพันยี่สิบสี่ ห้องโดยประมาณนะครับ ขณะที่ตัวใหญ่นะครับก็คือจะเป็น สี่สองศูนย์สี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Modular Chassis นะครับ ต้องเสียบในส่วนของตัวการ์ดต่างๆ เพิ่มเข้าไปนะครับ แต่ว่าตัวการรองรับ Subscriber นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น สี่ เท่านะครับ รองรับได้ถึง สี่พัน Subscriber เลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ ZyXEL ที่เป็นตัวแม่นะครับ รองรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ลบสี่สิบถึงหกสิบห้านะครับ เพราะฉะนั้น บ้านเราเป็นเมืองร้อนใช่ไหมฮะ ตอนนี้อากาศก็ร้อนมากขึ้นนะครับ อุปกรณ์ ZyXEL ฝั่งที่เป็น telco grade เกือบทุกตัวนะครับ รองรับอุณหภูมิฝั่ง ที่เป็นความร้อนเนี่ยได้ถึง หกสิบห้า องศาเกือบจะทุกตัวนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าตานะครับของอุปกรณ์รุ่นเล็กนะครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่เราทำตลาดกับทาง High Solution นั่นแหละนะครับ ซึ่งเราเองทำตลาดในรุ่นนี้มาเนี่ย ประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้วกับทาง High Solution นะครับ เป็นอุปกรณ์ตัวแม่ GPON นะครับที่เราใช้สายไฟเบอร์ออปติกไปยังห้องพักต่างๆนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีทั้ง ตัว Uplink นะครับที่เป็นแบบสิบจิกนะครับมาให้ สี่ พอร์ตนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว ไฟเบอร์ออปติกฝั่งที่ไปหาห้องลูกค้านะครับมาให้ถึง แปด พอร์ตนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟเลี้ยงนะครับเป็นทั้ง เอ ซี ดี ซี รวมไปถึงเป็นแบตเตอรี่ charger ด้วยนะครับ ข้อดีนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วอุณหภูมิทนได้อุณหภูมิสูงนะครับแล้วก็การดีไซน์ของเราจะเป็น front access ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อนำไปติดตั้งในตู้ rack นะครับหรืออยู่ในจุดที่อาจจะเป็นตู้ closure outdoor อะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีการที่จะเข้าไป maintenance ด้านหลังอุปกรณ์จะลำบากนะครับของเราเองเป็น front access ทั้งหมดนะครับรวมไปถึงมีหน้าเว็บ จี ยู ไอ สำหรับการ config นะครับแล้วก็ command line นะครับมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีระบบ Network Management นะครับที่เข้ามาช่วยบริหารจัดการตัวอุปกรณ์ด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวใหญ่ขึ้นของเราตรงนี้นะครับ รองรับความเร็วนะครับ ได้สูงสุดเนี่ย อย่างที่บอกไปนะครับ ถึงระดับ สิบ กิกะบิตนะครับ หรือว่า เอ็กซ์ จี เอส P O N นะครับ ขึ้นอยู่กับตัวโมดูลที่เราใส่เข้าไปนะครับสำหรับ GPON นะครับ ความเร็วอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ โดยประมาณนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น X ก็จะอยู่ที่ สิบ จิกนะครับ ทับสิบทับสิบ จิกนะครับ ทั้งดาวน์โหลดแล้วก็อัปโหลดนะครับ สุดท้ายก็คือ Combo PON นะฮะ อันนี้ทำงานได้ทั้ง สอง เทคโนโลยี ทั้งเทคโนโลยีเก่าแล้วก็เทคโนโลยีใหม่เลยนะครับ ทีนี้พูดถึงตัวแม่ไปแล้วนะครับ มาดูในฝั่งที่เป็นตัว โอ เอ็น ยู นะครับ หรือว่าปลายทางที่เราอยู่ที่ห้องลูกค้าบ้างนะครับสำหรับตัวแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นรุ่น อี พี สองสี่ศูนย์ พี นะครับ ตัวนี้จะเป็น โอ เอ็น ยู นะครับ ที่สามารถที่จะจ่ายไฟนะครับผ่านสายแลนนะครับ หรือเรียกว่าเป็น พี โอ อี เพื่อที่จะไปต่ออุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นตัว ไอ พี Camera นะครับ หรือว่า ซี ซี ที วี นะครับ รวมไปถึงตัว ไอ พี Phone พวกนี้ได้นะฮะ Access Point ที่อยู่ตามส่วนกลางนะครับ หรือว่า Public Area ของทางโรงแรมนะครับ ก็สามารถที่จะจ่ายไฟเลี้ยงผ่านตัวอุปกรณ์ โอ เอ็น ยู ตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยถ้าเทียบกับตัวสวิตช์ที่เราจะต้องไปต่ออยู่ในจุดที่จะต้องจ่ายไฟแล้วเนี่ยราคาตัวนี้จะถูกกว่ากัน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะช่วยลดในส่วนของตัวค่าใช้จ่ายนะครับ ในกรณีที่เราจะต้องมีการนำสาย พี โอ อี เข้าไปติดตั้งให้กับอุปกรณ์ปลายทางที่เป็น Endpoint ไม่ว่าจะเป็น ซี ซี ที วี อะไรพวกนี้ก็ตามนะครับ ทีนี้นะครับในห้องพักนะครับของของแขกที่เข้ามาใช้งานนะครับ เรามีตัวอุปกรณ์ที่เป็น โอ เอ็น ยู แบบ All in One นะครับ ต่อได้ทั้ง ไอ พี ที วี นะครับ ไอ พี Phone นะครับ รวมไปถึงระบบอินเทอร์เน็ต แล้วก็ Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi แบบ Roaming ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ย Roaming คืออะไรนะครับ Roaming ก็คือในกรณีที่เราติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้ในห้องพักแขกทุกๆห้องใช่ไหมฮะ อันดับแรกเขาใช้งาน Wi-Fi ได้ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเรามี Access Point ให้เขาเนี่ยอยู่ในทุกห้องนะครับ แต่ถ้าลูกค้านะครับมีการขยับหรือว่าเดินนะครับออกจากห้องนะครับไปพื้นที่ส่วนกลางนะครับ หรือว่าจะไปที่ล็อบบี้ก็ดีนะครับ ตัว โอ เอ็น ยู ตัวนี้ที่เราติดตั้งอยู่ในห้องพักแขกทุกทุกห้องเนี่ยมีระบบ roaming ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าพอออกจากห้องเดินไปถึงพื้นที่ส่วนที่เขาต้องการจะไปนะครับ ก็จะไม่มีการหลุดในส่วนของตัว wireless นะครับ หรือว่า Wi-Fi นะครับ ตัวนี้เช่นเดียวกัน แต่ว่าจะอัปเกรดขึ้นมานะครับ เป็น All in One นะครับ ตัวเมื่อสักครู่เป็น Wi-Fi ห้า นะครับ แต่ว่าปัจจุบันนะครับความเร็วของมือถือก็ดีนะครับ พวกนี้ต้องการความเร็วมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยี Wi-Fi ขยับขึ้นมาเป็น Wi-Fi หก แล้วนะครับในปัจจุบันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว โอ เอ็น ยู All in One ที่อยู่ในห้องแขกแบบที่เป็น Wi-Fi หก นะครับ มาตรฐานที่เป็น เอ เอ็กซ์ สามพัน นะครับ รองรับความเร็วเนี่ย ถ้า test แบบเต็ม speed เนี่ย ก็ได้มากกว่า หนึ่ง จิกะบิตแน่นอนนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ อุปกรณ์ ZyXEL นะครับอื่นๆนะครับที่เรามีนะครับเราก็สามารถที่จะมีระบบที่เป็นตัว Cloud Management ที่เราเรียกว่าเป็นตัว Nebula Cloud นะครับมาช่วยบริหารจัดการได้ด้วยนะครับซึ่งตัว Nebula Cloud ของ ZyXEL เองนะครับรองรับอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นตัว Gateway นะครับ Switch นะครับรวมไปถึงตัว Access Point ต่างๆนะครับสามารถที่จะบริหารจัดการได้ผ่านทั้งตัวเบราว์เซอร์นะครับแล้วก็ผ่านทั้งตัว Mobile Application นะครับก็จะง่ายสำหรับทางเจ้าหน้าที่ ไอ ที นะครับของแต่ละโรงแรมนะครับในการดูว่าตอนนี้เกิดอาการหรือว่ามีอะไรที่ผิดปกตินะครับกับอุปกรณ์ตัวใดๆที่เราติดตั้งไปในใน site หรือว่าในโรงแรมของเราหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยให้กับทางเจ้าหน้าที่ด้านเทคนิคนะครับมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้า dashboard ของเขานะครับ ก็สามารถที่จะดูได้เลยว่าตอนนี้อุปกรณ์ตัวไหน up หรือ down นะครับมองไปเห็นถึงระดับ Client นะครับว่ามีการใช้งาน bandwidth ที่มากหรือน้อยนะครับหรือว่าตรงจุดไหนที่มีการผิดปกติของ Client ที่เกาะไม่ได้หรือว่าเกาะแล้วได้น้อยพวกนี้ก็จะแสดงบนหน้า dashboard ได้ทั้งหมดนะครับ โอเคซึ่ง Product นะครับในฝั่งที่เป็น Wi-Fi นะครับตอนนี้เรา compete ในส่วนของตัว Wi-Fi หก อยู่แล้วนะครับ ปัจจุบันนะครับ Wi-Fi หก ตอนนี้อัปเกรดขึ้นมาเป็น Wi-Fi เจ็ด แล้วนะครับ ZyXEL เองก็จะมีตัว Flagship ที่เป็นตัว Wi-Fi เจ็ด อยู่ด้วยนะครับสำหรับอุปกรณ์ฝั่งที่เป็น Wireless Access Point นะครับ ถัดมานะครับก็จะเกี่ยวข้องกับโรงแรมนะครับก็คือตัวนี้จะเป็นตัว In-Room เอ พี นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย สัญญาณ Wi-Fi นะครับเป็น Wi-Fi หก แล้วนะครับเป็นตัวเล็กๆนะครับเราสามารถที่จะไปติดตั้งได้ทั้งแบบที่เป็น wall mount นะครับติดตั้ง กับตามผนังนะครับหรือว่าจะซ่อนอยู่ใต้โต๊ะนะครับเพื่อที่บางทีลูกค้าต้องการที่จะใช้ความเสถียรภาพของอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะมีสายแลนนะครับต่อออกมาที่เครื่องของลูกค้าได้นะครับรวมไปถึงมีอีกหนึ่งพอร์ตที่จ่ายเป็น พี โอ อี นะครับอาจจะเป็นตัว ไอ พี Phone ที่อยู่ในห้องพักแขกก็สามารถที่จะต่อเข้ากับอุปกรณ์ Access Point ตัวเล็กๆตัวนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพื่อจ่ายไฟเลี้ยงให้กับหัวเครื่อง ไอ พี Phone นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกรณีถ้าติดตั้งในพื้นที่ส่วนกลางนะครับหรือว่าเป็น corridor ทางเดินนะครับก็จะเป็นรุ่น เอ็น ดับเบิลยู เอ เก้าสิบ เอ เอ็กซ์ นะครับเป็น Wi-Fi หก เช่นเดียวกันนะครับพวกนี้เนี่ยเป็น model selection ที่ทาง ZyXEL เลือกมาแล้วนะครับก็คือเป็นพูดง่ายว่ามีประสิทธิภาพที่ดีนะครับในขณะที่ราคาเนี่ย ไม่ได้สูงมากนะครับจะเป็น model selection จากทาง ZyXEL ที่ทำราคาพิเศษกับทาง High Solution นะครับ โอเคนอกจากนี้ก็จะเป็นตัว outdoor นะครับ outdoor ตัวเล็กนะครับติดตั้งในพื้นที่ส่วนกลางนะครับก็เป็นรุ่น เอ็น ดับเบิลยู เอ ห้าสิบห้า เอ เอ็กซ์ อี นะครับ แล้วก็ถ้าจะเป็น outdoor ตัวที่ใหญ่ขึ้นมานะครับก็จะเป็น Wi-Fi หก ดับเบิลยู เอ เอ็กซ์ หกห้าห้า อี นะครับ โอเคทีนี้ขออนุญาตพูดถึง งานที่เราเคยทำกับทาง High Solution นะครับต้องบอกว่า อย่างที่บอกนะครับเราทำงานกับ High Solution มามากกว่า สี่ถึงห้า ปีนะครับเพราะฉะนั้นเรามี Success Case ที่ทุกโรงแรมนะครับเขาเปลี่ยนระบบจากระบบเดิมนะครับที่เป็นสายทองแดงเนี่ยนะครับมาเป็นระบบไฟเบอร์ออปติกนะครับก็จะมีอย่างที่เขาใหญ่นะครับรีสอร์ทชื่อว่าอีสานอีสานนะครับตัวนี้ก็จะเป็น โอ เอ็น ยู All in One นะครับอยู่ในห้องพักแขกทุกห้องเลยนะครับเดินเป็นสายไฟเบอร์ออปติกไปนะครับหรือว่าอย่างที่พัทยานะครับโรงแรมฟลิปจอมเทียนนะครับก็จะเป็นระบบไฟเบอร์ออปติกทั้งโซลูชันเช่นเดียวกันนะครับ โรงแรมที่อยุธยานะครับโรงแรมมายูหรือมาอยู่นะครับ แล้วก็โรงแรมไอล่านะฮะอันนี้เป็น โรงแรมสี่ดาวนะครับอยู่ที่ สุขุมวิทนะครับอันนี้ก็จะใช้ระบบที่เป็น FTTX เช่นเดียวกันนะครับ โอเคสุดท้ายนี้นะครับก็จะมีจริงๆทุกท่านมีบัตรอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ด้านหลังเพื่อที่จะดูราคาพิเศษนะครับจากทาง High Solution ที่ทำร่วมกับ ZyXEL ได้เลยนะครับ ครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็ อยากจะฝากเอาไว้นะครับว่าปัจจุบันนะครับในส่วนของความเร็วที่ผมบอกนะครับรวมไปถึงของค่าใช้จ่ายในการเดินสายนะครับปัจจุบันถ้าเทียบกันระหว่างสายที่เป็นตัวอินเทอร์เน็ตเดิมนะครับที่เป็นสายทองแดงนะครับกับสายไฟเบอร์ออปติกราคาใกล้เคียงกันมากนะครับ รวมไปถึงส่วนประกอบอื่นๆเวลาเดินสายไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi นะครับหรือว่าท่อนะครับต่างๆพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นสายไฟเบอร์ออปติกเนี่ยมันจะช่วย ค่าใช้จ่ายในส่วนของตัวอุปกรณ์ที่เป็นประกอบพวกนั้นลงไปด้วยนะครับแล้วก็ความเร็วแน่นอนครับทำได้มากกว่าเดิมแน่นอนนะครับโอเคสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสทาง ZyXEL ได้มานำเสนอ Product นะครับก็หวังว่า จะได้ มีโอกาสได้รับใช้ทุกท่านนะครับร่วมกับทาง High Solution นะครับต่อไป